ต้องบอกว่าเรื่องราวของอดีตคู่รักคู่นี้ค่ะกลายมาเป็นดราม่าใหญ่โตแล้วหลายๆคนให้ความสนใจนะคะหลังจากที่หนุ่มฟร้องเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องผ่านเพจไซไหมค่ะผ่านสื่อเนี่ยบอกว่ามีการเลิกลากับอดีตแฟนสาวเอ้ชุติมาตัวฟร้องเองเนี่ยก็ออกไปอยู่บ้านพ่อแม่ตัวเองแต่บ้านแล้วก็รถยนต์เนี่ยเอเขาได้มีการใช้เงินดาวซื้อให้ฟร้องรวมทั้งใส่ชื่อฟร้องเนี่ยเป็นเจ้าของด้วยทั้งบ้านทั้งรถเลยเพราะตัวคุณเอเองเนี่ยเสียเครดิตโดยที่เอเนี่ยเขาก็เป็นคนผ่อนให้นะคะทั้งบ้านทั้งรถเลยเมื่อเลิกกันเนี่ยฟร้องเขาก็อ้างว่าเอเนี่ยจะขอบ้านแล้วก็รถคืนอ่ะโดยรับปากว่าจะเปลี่ยนสัญญาให้เป็นชื่อเอแต่สุดท้ายแล้วเอไม่ผ่อนต่อให้อ่ะแถมไม่พอยังไม่เปลี่ยนสัญญาตามที่คุยกันไว้ด้วยทั้งบ้านราคา 4.2 ล้านแล้วก็ค้างค่างวด 5 เดือนแถมไม่พอตอนนี้บ้านถูกธนาคารยึดไปแล้วลดราคากว่า 1.2 ล้านก็โดนไฟแนนซ์ยึดจนฟร้องเนี่ยในฐานะที่มีชื่อเป็นเจ้าของทรัพย์สินนะน้องเสียเครดิตแล้วก็ได้รับความเสียหายมากๆเลยในตอนนี้เท่านั้นยังไม่พอค่ะเอเนี่ยมีการมาเอารถไปอีกเมื่อไฟแนนซ์จะมายึดรถเนี่ยเหมือนฟร้องเองก็ไม่มีรถจะให้เขาเพราะว่าเอเนี่ยเอารถไปซ่อนตอนนี้ก็ติดต่อเอไม่ได้เลยเนี่ยคือไม่โอเคเลยฟร้องยังบอกนะคะว่าเอเนี่ย เหมือนพอเลิกรากันไปใช่ไหมก็มีการใช้ชีวิตเที่ยวกลางคืนโดยการที่เอเนี่ยไปออกรายการแล้วก็บอกว่าฟร้องเนี่ยไปเที่ยวผับนะกลับดึกทุกวันเลยฟร้องก็บอกว่าฟร้องเองยอมรับนะว่าดื่มแต่ดื่มแค่บางวันไม่ได้ดื่มทุกวันไอ้เรื่องนอกใจเนี่ยมันเกิดตั้งแบบโอ้ยก่อนจะเลิกกันประมาณ2ปีแล้วฟร้องมีการให้รหัสเอเอาไว้ดูนะเอดูได้หมดเลยแต่อยู่ไปอยู่มาต่างคนก็ต่างเบื่อกันนะคะแล้วก็เหมือนว่าอยู่ไปก็กลายเป็นความระแวงไปจึงตัดสินใจแยกทางกันในที่สุดค่ะเขาว่าประมาณนี้เนาะกระทั่งล่าสุดค่ะเรื่องนี้แน่นอนว่าลีน่าจังเขาก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันบอกว่าอยากจะให้ฟร้องศุภกิจเนี่ยกลับตัวใหม่ซะหันมาช่วยเอช่วยกันทำหากินดีกว่าไม่ใช่มาทำแบบนี้เลิกทำได้แล้วนะอาชีพบาร์โฮสเนี่ยมันทำให้เอเขาต้องขายหน้าเขาอุตส่าห์พาไปออกงานพาไปแถลงข่าวจู่ๆทำไมดันกลับไปทำอาชีพเดิมฟร้องศุภกิจเนี่ยควรที่จะมาขอโทษเอชุติมาแทนที่จะไปร้องเรียนกับสื่อให้เขาเสียหายไปจากชีวิตเขาแล้วเนี่ยจะให้เขามาผ่อนรถผ่อนบ้านให้คุณอีกเหรอ อันนี้เสียงจริงตัวจริงจากแม่ลีน่าเลยนะคะในขณะที่คนใกล้ตัวเนี่ยเขาก็บอกว่าตลอดระยะเวลาที่คบหากันนะคะเอเนี่ย เป็นคน support ฟร้องตลอดเลยซื้อบ้านให้ซื้อรถให้เปย์สายเปย์ตัวจริงและที่ซื้อให้เนี่ยก็ซื้อให้ในชื่อฟร้องด้วยเพราะฟร้องอายุยังน้อยก็จะได้ดอกเบี้ยถูกแล้วก็ตั้งใจจะให้บ้านฟร้องอยู่แล้วแต่พอเลิกกันค่ะฟร้องเนี่ยเขาก็ควรจะเอาไปผ่อนต่อเองเพราะว่าซื้อให้แล้วอ่ะจะต้องมาผ่อนให้อีกเหรอเลิกกันแล้วจะมาผ่อนให้ฟร้องอีกทำไมงานนี้บอกเลยว่าหลายๆคนที่ได้ดูข่าวนี้ค่ะถึงก็แบบฮะ ทำไมถึงทำแบบนี้คิดได้ยังไงเนี่ย หลายๆคนแน่นอนว่าอยู่ทีมคุณเอเยอะแน่นอนค่ะ